รอดปาฏิหาริย์หกล้อเบรกแตกพุ่งชนบ้านสองหลัง เด็กสิบขวบกระโดดหนีเอาชีวิต รอดหวุดหวิด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ รถหกล้อเบรกแตกนะคะ พุ่งชนบ้านสองหลังเสียหายยับเลยนะคะ เด็กชายสิบขวบกระโดดหนีเอาชีวิตรอดหวุดหวิดนะคะ เจ้าของบ้านโอดเพิ่งสร้างบ้านไม่ถึงปีนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ตำรวจสภ.สวนผึ้งนะคะ ได้รับแจ้งเหตุว่ารถหกล้อพุ่งชนบ้านของชาวบ้านพังเสียหายหลายหลังนะคะ เหตุเกิดบริเวณทางสามแยกอบต.ป่าหวาย หมู่ห้า ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยที่เกิดเหตุนะคะ พบรถบรรทุกหกล้อมิตซูบิชิสีขาวทะเบียน แปดสามหนึ่งศูนย์สามสี่ ราชบุรีนะคะ พุ่งเข้าไปชนอัดติดกับบ้านนายกำอายุ หกสิบแปด ปีนะคะ ชายคาหลังบ้านพังเสียหายนะคะ นอกจากนี้บ้านของนางสมบูรณ์อายุ หกสิบเอ็ด ปี ที่อยู่ด้านหน้าถนนก็ถูกชนจนหน้าบ้านพังเสียหายทั้งหมดนะคะ จากการสอบถามนะคะ เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุนั้นอยู่หลังบ้าน ส่วนหลานชายอายุ สิบ ปี นั่งเล่นอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านได้ยินเสียงดังมาจากหน้าบ้าน และเห็นรถหกล้อวิ่งทะลุบ้านเข้าไปจอดสงบนิ่งบริเวณชายคาบ้านของพี่ชายก็ตกใจนะคะ เธอก็รีบวิ่งออกมาดู พบว่าหลานชายยืนตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวที่กลางบ้านนะคะ และพบว่าหน้าบ้านมาจนถึงประตูกระจกในในตัวบ้านนั้นพังไปหมดเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เพิ่งจะปลูกได้ไม่ถึงปีก็มาพังเสียหายหมดนะคะ ส่วนนายกรรมเจ้าของบ้านอีกหลังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่หน้าบ้านนะคะ ออกไปเอาน้ำให้วัวกินที่หลังบ้านได้ยินเสียงคล้ายรถชนอะไรก็เลยรีบวิ่งมาดูก็พบว่าหลังบ้านของเขาถูกรถพุ่งชนเข้ามานะคะ จนพังเสียหายซึ่งปกตินั้นเขาจะชอบนอนเล่นที่เปลหลังบ้าน แต่โชคดีวันนี้ลุกออกไปก่อนทำให้รอดชีวิตมาได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าอยากให้คนขับรถหกล้อช่วยซ่อมแซมบ้านให้อยู่ในสภาพเดิมโดยเร็วนะคะ ในขณะที่นายสมพงษ์คนขับรถหกล้อนะคะ บอกว่ากำลังขับรถไปบรรทุกดินบริเวณใกล้ๆกับอบต.ป่าหวาย ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล เมื่อมาถึงทางสามแยกรถเกิดเบรกแตกประกอบกับด้านหน้า มีรถจอดชะลอจะเลี้ยวซ้ายจึงตัดสินใจหักหลบทำให้รถพุ่งข้ามฝั่งมาชนบ้านของชาวบ้านพังไปสองหลัง ซึ่งทั้งหมดนั้นเขาบอกว่าเขายินดีที่จะชดใช้ให้ทั้งหมดนะคะในเบื้องต้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เชิญตัวเจ้าของรถไปทำการสอบปากคำพร้อมกับดำเนินคดีในข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะ แน่นอนนะคะ เรื่องแบบนี้ชาวบ้านนี่เขาส่องทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ส่องเลขรถนะคะ โดยบ้านเลขที่นะคะที่รถหกล้อพุ่งเข้าไปชนคือบ้านเลขที่ หนึ่งสามทับหนึ่ง หมู่ห้านะคะตำบลป่าหวายนะคะ ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะก็คือบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าหมู่ห้านะคะซึ่งบ้านสองหลังนี่เขาเป็นญาติพี่น้องกันนะคะปลูกอยู่ติดกันนะคะแล้วก็รถ หกล้อนะคะ พุ่งเข้าไปชนนะคะ คือเลขทะเบียนนี้เลยนะคะแปดสามหนึ่งศูนย์สามสี่ ราชบุรีนะคะที่พุ่งเข้าไปชนบ้านสองหลังนะคะส่วน คนที่อยู่แถวนั้นเป็นเด็กสิบขวบรอดปาฏิหาริย์นะคะก็ระมัดระวังนะคะขับรถขับลาก็อย่าประมาทนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเราจะไม่สามารถบังคับได้โชคดีนะคะที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ